เมตานิวส์ครบสดทุกข่าว
King Power จัดใหญ่จัดเต็มปาร์ตี้ฉลองครบรอบ 33 ปี เริ่มต้นขึ้นแล้วกับปาร์ตี้สุดอลังฉลอง birthday ครบรอบ 33 ปี King Power พร้อมเซอร์ไพรส์เปิดทริปกันด้วยซิงเกิล My Duty จาก JAYLERR และ 4EVE ที่โคจรมาขึ้นเวทีเดียวกันเป็นครั้งแรก ในงาน King Power 33rd Anniversary Delight and Surprise 2022 ภายใต้คอนเซปต์ Have an Anniversary Surprise Trip ทริปปาร์ตี้ Anniversary ช็อปแฮปปี้มีแต่แจก โดยภายในงาน King Power 33rd Anniversary Delight and Surprise 2022 สุดยิ่งใหญ่ในครั้งนี้ นอกเหนือจากที่ JAYLERR และ 4EVE ได้โชว์เปิดตัวเพลง My Duty แล้ว ยังได้ร่วมกิจกรรมสุดว้าว Shopping with JAYLERR and 4EVE ผ่านการถ่ายทอดสดในช่องทาง Facebook King Power Official และทักทายแฟนคลับชาวจีนในช่องทาง Weibo และ TAIHAITAO ซึ่งเป็นช่องทางจำหน่ายสินค้าของ King Power ในจีนอีกด้วย นอกจากนั้นก็ยังมีเหล่าศิลปินดาราชื่อดังมาร่วมทริปปาร์ตี้ Anniversary ฉลอง 33 ปี King Power อีกเพียบ อาทิพีพีกฤษฏ์ บิวกิ้นพุฒิพงศ์เตตะวัน ไบร์ทนรภัทร โอมภวัตและเจนนี่ปาหนันณคลาวเอเทรียม King Power รางน้ำค่ะ
เกรงน้องนิดนึงครับ
ไม่เก่งกัน
ก็เจอกันครับแต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่เราได้แบบร่วมงานกันจริงๆจังๆอะไรเงี้ยก็ เราเพิ่งปล่อยเพลงที่ collab กันชื่อเพลงว่า My Duty ครับผมก็เป็นเพลงที่ เหมือนกับอยากชวนให้ทุกคนออกมาสนุกกัน แล้วก็เริ่มเดินทางไปกับพวกเราแล้วก็ King Power ครับผม
ก็สนุกค่ะตอนแรกก็ตื่นเต้นเพราะว่านั่นแหละพี่เขาก็ดังด้วยแล้วก็หล่อด้วย เราก็เลยเกรงๆนิดนึงแต่ว่าพอทำงานด้วยกันแล้วเขาเป็นคนน่ารักมาก
Yeah.
เนี่ยแบบคน
ใช่แย่งป๊อปคอร์นกันค่ะ ก็จะมีเนี่ยเวลาแบบว่าเราเต้นลืมท่าเต้นก็จะถาม
อ่าฮะใช่ใช่ใช่
ก็คือลืมทั้งคู่ทั้งสองฝ่าย
มีผมอยู่คนเดียวผมเขินอยู่ น้องน่ารักครับผมจริงๆแล้วแบบหมายถึงว่าเราไม่ได้เจอกันครั้งแรก เราก็เจอกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ตามงานเราก็จะมีทักทายกันบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ว่าพอได้มาร่วมงานด้วยกันเราก็เห็นหลาย ๆ มุมของน้องที่แบบเวลาน้องๆเล่นกันอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าเออก็น่ารักดี
ก็เพลงนี้ My Duty ก็เป็นเพลงโปรเจกต์ของพวกเรา4EVE แล้วก็พี่เจเจค่ะที่
เป็นเพลงแรกที่ได้ร้องด้วยกันด้วย
มีใช่ ใช่แล้วก็เป็นเกี่ยวกับ King Power เนี่ยแหละค่ะที่อย่างที่พี่เจเจพูดเลยว่าอยากชวนทุกคนมาแบบว่า มีความสุขด้วยกันอะไรอย่างงี้คือเราก็หวังดีกับเขาแหละว่าเธอคือ My Duty ของเรานะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เธอมีความสุข
เราก็ค่อนข้างมั่นใจว่าเพลงเราติดหูอยู่ แล้วก็ท่าเต้นก็เต้นง่ายอยู่
ใช่
ง่ายอยู่
ไม่ยากค่ะ
ไปเต้นตาม TikTok ได้นะคะ
แฮชแท็กอะไรคะแฮชแท็กอะไร
แฮชแท็กคือ my duty ให้เธอ happy ครับผม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมีแล้วค่ะ
ลง TikTok มาอวดกันได้ค่ะ
จริงๆก็ถือว่าเป็นเพลงของพวกเราเนี่ยแหละครับผมแต่ว่าเราก็เหมือนกับทำให้ทาง King Power เพื่อเฉลิมฉลอง 33 ปีครับผม
ค่ะก็เป็นตัวแทน
แตะ
4EVE นะคะในการ
แตะ
อวยพร King Power นะคะ Happy Birthday 33 ปีนะคะ ก็ขอให้ King Power เนี่ยอยู่กับพวกเรา แล้วก็อยู่กับทุกๆคนนะคะไปอีกนานๆเลยนะคะ
ใช่ เป็น My Duty ของเราเป็นนานๆนะคะ
ใช่แล้ว
ฝากเพลง My Duty ด้วยนะครับ สามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งนะครับผม แล้วก็สามารถดู MV ได้แล้วทาง YouTube Channel JAYLERR ครับ
เย้
ครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เมตานิว ครบสดทุกข่าว